สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะครูสงก็อยู่กับสาวน้อยประแป้งค่ะ สาวน้อยประแป้งบอนบ้านๆของเรานะคะ บอนบ้านๆแต่สวยค่ะ วันนี้ครูสงก็จะพามาชมเรื่องการชำหัวบอนนะคะ หัวบอนที่เราขุดย้ายมาจากพื้นที่เดิม ซึ่งไม่ได้อยู่ในกระถางนะคะ ครูสงก็ย้ายมาปลูกเป็นสัดเป็นส่วนไว้ ในบ้านในบริเวณที่ครูสงต้องการให้บอนสีของครูสงอยู่ แต่เผอิญว่าหัวบอนที่ขุดมาเนี่ยมันขาด นะคะ มันขาดแล้วมันก็ ไม่มีราก ไม่มีหัวครูสงก็เลย มีแนวคิดว่า เอ๊ะเสียดายจังนะคะ ก็เลยเอาหัวที่มันขาดเนี่ยค่ะ มาแช่น้ำเอาไว้นะคะ ก็คือมันไม่มีหัวแต่มันมีเง่าโคนเง่านะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เป็นโคนขาดนะคะครูสงก็นำโคนขาดเนี่ยมาตัดกิ่งนะคะ นี่ตัดกิ่งออกนะคะ แล้วก็นำมาแช่ในโถน้ำนี่ค่ะ นำมาแช่ในโถน้ำก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ใส่นิดหน่อยพอ ท่วมหัวบอน ท่วมโคนบอนนะคะ แล้วครูสงก็นำกิ่งเนี่ย แช่ลงไปในน้ำค่ะ อย่างนี้ค่ะ แช่ลงไป อันนี้ครูสงก็แช่มาได้ประมาณสัก1สัปดาห์แล้วล่ะค่ะ ผลนะคะ ผลปรากฏว่านี่เลยค่ะ หัวบอนของครูสงนะคะ เกิดรากค่ะ เกิดรากงอกออกมานี่นะคะ โอ้ เดี๋ยวจะให้ดูทีละหัวเนาะ หัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หัวนี้เกิดรากแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เกิดรากออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาเง่าบอนเนี่ยที่ไม่มีหัวเลยเนี่ย มาแช่น้ำเอาไว้นะคะ แช่ได้1สัปดาห์ค่ะ ก็เกิดรากออกมา บ้างนิดหน่อยนะคะ เง่านี้ ทีนี้มาดูเง่าที่2ค่ะ <coughs> นี่เลยค่ะ เง่านี้นะคะ โอ้ รากยาวออกมาเลยค่ะ หลายรากด้วยนะคะ นี่เป็นแค่เง่าที่มันขาดออกมาจากโคนต้นแม่ของมันนะคะเนี่ย ครูสงก็แช่ไว้1สัปดาห์แล้ว ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ พอมันออกอย่างนี้นะคะ มันก็สามารถขยายพันธุ์ได้ต่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนยี่ห้อไหน จะเป็นสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่านะคะ หรือเป็นยี่ห้ออื่นนะคะ เราก็สามารถ ทำแบบนี้ได้นะคะ ถ้าหัวบอนเราขาดหลุดลุ่ยไปเหลือแต่เง่าไม่มีหัว เราก็สามารถนำมาแช่น้ำไว้ประมาณ1สัปดาห์ มันก็จะงอกประมาณนี้นะคะ อันนี้ครูสงก็จะยังไม่ลงกระถางปลูกหรอกค่ะ ก็จะแช่เอาไว้ก่อนอีกสัก จะเอาอีกสักประมาณ อีก1สัปดาห์รวมกันแล้วจะเป็น2สัปดาห์นะคะ ก็จะได้รากที่ เยอะกว่านี้แล้วก็พร้อมที่จะลงดินปลูกในกระถาง ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ครูสง ขยายพันธุ์หัวบอนนะคะ หรือเหง้าบอนที่ขาดนั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองทำนะคะ ถ้าเกิดว่า ขุดหัวบอนหรือว่ามันขาดมันลุ่ยอะไร จะย้ายหัวบอนหรือย้ายกระถางเนี่ยมันขาดก็สามารถเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้ไปทำได้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะที่ติดตามรับชมคลิปของครูสงค์คลิปเล็กๆน้อยๆอาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ หรือเป็นแค่ความสวยงามอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ